เขาจะมีการประชุมเอเปกกันปลายปีนี้ใช่ไหม
คะ ใช่เราเป็นเจ้าภาพนะคะวันที่ 16 ถึง 18 พฤศจิกายนนี้ แล้วก็รัฐบาลก็ประกาศให้เป็นวันหยุดพิเศษด้วยในช่วงที่มีการประชุมเอเปกผู้นำเขาเรียกเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนะคะ
ครับ
16 ถึง 18 พฤศจิกายน
คือเขาประชุมกัน18 19 พฤศจิกาแต่เขาจะประชุมเราจะปิดก่อน
แต่ว่าใช่ค่ะ ก็ หยุดล่วงหน้าเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
หยุดล่วงหน้า ให้การประชุมเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยทั้งการจราจรดูแลความปลอดภัย
ถูกต้องเพราะว่าจะมีผู้นำเดินทางเข้ามาทยอยเดินทางเข้ามานะคะก็ต้องเคลียร์พื้นที่เล็กน้อยแต่ว่าเนี้ย
ครับ ซึ่ง ในช่วงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนครับว่าเอเปกเนี่ยเราประชุมสุดยอดผู้นำเนี่ย18 19ใช่ไหมพฤศจิกานี่สุดยอดผู้นำแปลว่าผู้นำทั้ง10
ค่ะใช่ค่ะพี่
21 เขตเศรษฐกิจเขาจะมาประชุมกันที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ
อือหือ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆทั้งปีนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาถึงปีนี้ทั้งปีก่อนที่จะประชุมกันวันที่18 19ที่ผู้นำจะมาประชุมกันเนี่ย ในระดับรัฐมนตรีในระดับปลัดกระทรวงในระดับอธิบดีในระดับเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่ละระดับเนี่ยเขาจะประชุมกันมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาประชุมเตรียมการเตรียมโน่นเตรียมนี่แต่ละด้านกันประชุมกันประชุมเสร็จปั๊บก็มาถึงเตรียมชงเรื่องเข้าที่ประชุมสุดยอด
เข้าในวันจริงใช่
คือผู้นำเนี่ยไม่ต้องถกเถียงอะไรแล้ว
ค่ะ
จะเอาหรือไม่เอา
ก็เคาะตรงนั้น
ก็เคาะอย่างเดียวเลยเขาเสนอมาแล้วเพราะทุกคนเนี่ยประชุมร่วมกันหมดแล้วอย่างสาธารณสุขนี่ก็ประชุมอยู่ใช่ไหม
ถูกต้อง ค่ะ ประชุมกันไปแล้วใช่ค่ะ
ที่เขาโชว์อะไรนะสาธารณสุขเขาอะไรไปโชว์นะ
เรื่องอะไรกัน
ไอตัวตรว
ตรวจ ATK
จโควิดอะตรวจโควิดทางเดินหายใจอะ
อ่าฮะ ค่ะ
เห็นไหมนี่ก็โชว์ศักยภาพของประเทศไทยประเทศไทยเราทำได้
มันเป็นโอกาสที่แต่ละประเทศที่มาประชุมจะได้เห็นศักยภาพซึ่งกันและกันแล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วย
ครับ
ก้าวไปด้วยกันนะคะ
อันนี้ที่ท่านอนุทินประชุมอยู่ที่กรุงเทพนะโรงแรมแถวฝั่งธนนะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นไง
ซึ่ง วันนี้เนี่ยก็มีการประชุมอีกกรอบหนึ่งนะคะเป็นกรอบเรื่องของด้านป่าไม้ค่ะ
ครับ
เป็นการประชุมด้านป่าไม้ครั้งที่ 5 นะคะของเอเปกเลยค่ะซึ่งประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเก่งมากได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจากประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้ครั้งที่ 5 นี้ด้วยนะคะจัดขึ้น 3 วัน 23 24 25 สิงหาคมนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะและมีรัฐมนตรีด้านเอเปกด้านป่าไม้เนี่ยไปประชุมพูดคุยกันด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามีสกู๊ปให้ชมกันค่ะ
ครับ ครับ
ไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะครับกับการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้กันด้วยนะครับ หรือว่า The Fifth APEC Meeting for Ministers Responsible for Forestry หรือว่า MMRF นะครับที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 23 ถึง 25 นะครับนี้แล้ว ซึ่งในวันนี้รายละเอียดเป็นอย่างไร ความสำคัญเป็นอย่างไร ความคาดหวังของไทยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเป็นอย่างไร วันนี้จะได้มาพูดคุยนะครับกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชาสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับเราอยากจะรู้มากว่าการประชุมในครั้งนี้ MMRF การประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้คืออะไรและมีความสำคัญยังไงครับท่าน
ครับต้องเรียนว่าการประชุม MMRF ครั้งที่ 5 ในครั้งนี้นะครับเป็นการสืบเนื่องมาตั้งแต่การประชุมครั้งแรกเลยที่ได้มีแนวคิดกันนะครับตั้งแต่ปี 2550 นะครับที่ซิดนีย์ที่ออสเตรเลียแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าการที่เราจะเอาป่าไม้มาเป็นประเด็นสำคัญนะครับในการที่ถือเป็นการแก้ปัญหาหลักหลายๆเรื่องของโลกใบนี้นะครับเพราะว่าเอเปกเนี่ยประกอบด้วยเขตเศรษฐกิจเนี่ยถึง 21 เขตด้วยกันมีความหลากหลายทางภูมิภาคมีความหลากหลายทางแนวความคิดนะครับดังนั้นการที่นำมารวมด้วยกันแล้วเนี่ยเรามีประชากรเนี่ยเกือบ 40% ของโลกใบนี้ GDP เนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้เลยดังนั้นการเอาประเด็นเรื่องป่าไม้เข้ามานะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้วก็การประชุมครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นเมื่อปี 2554 ที่กรุงปักกิ่งนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรต่างๆและที่สำคัญครั้งนี้เราจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพครั้งแรกนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งส่วนหนึ่งของการประชุมครั้งนี้เราจะได้มีการนำพาผู้นำนะครับทุกท่านนั้นไปเยี่ยมชมนะครับสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับที่อำเภอแม่ริมเพราะว่าถือได้ว่าเป็นหนึ่งในความอุดมสมบูรณ์บนพื้นที่กว่า 6,500 ไร่นะครับที่เรามีอยู่แล้วก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยแนวความคิดของประเทศไทยในฐานะที่เราเป็นประธานการประชุม MMRF ครั้งที่ 5 ครั้งนี้ครับ
ท่าทีของไทยในการประชุม MMRF ครั้งนี้คืออะไรครับท่าน
ครับตามที่ได้คุยกันเบื้องต้นนะครับว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยประเทศไทยของเราจะเปิดโอกาสให้สมาชิกในแต่ละเขตเศรษฐกิจนั้นได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็หาโอกาสในการที่จะพัฒนานะครับรวมทั้งการต่อต้านการค้าไม้ที่ผิดกฎหมายเพราะว่าวันนี้หลายปัญหาที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่อง climate change ที่เป็นประเด็นที่ทุกๆประเทศให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเนี่ยต้นต่อก็มาจากการตัดไม้ทำลายป่าที่ผิดกฎหมายนะครับนอกจากนั้นประเทศไทยของเรานะครับเรายังเดินหน้าตามแนว Bio Circular Green Economy หรือว่าเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวดังนั้นเราจะแสดงให้เห็นว่าแนวทางของประเทศไทยโดยรัฐบาลนั้นนะครับเรามีการพัฒนาในรูปแบบอย่างไรเพื่อที่จะเดินหน้าต่อภายใต้กรอบ SDG ของสหประชาชาตินะครับนอกจากนั้นเรายังจะมีการสร้างกลไกที่เหมาะสมนะครับในการที่จะให้ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนั้นนะครับเข้ามาร่วมปลูกป่าด้วยกันนะครับเพิ่มพื้นที่ป่าส่งเสริมให้มีการใช้พื้นที่ป่าเนี่ยอย่างสมดุลประเทศไทยเราจะแสดงให้เห็นว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีกำหนดเอาไว้ว่าเราจะต้องมีพื้นที่สีเขียวในประเทศไทยเนี่ยถึง 55% เป็นพื้นที่ป่าธรรมชาตินะครับ 15% ป่าเศรษฐกิจนะครับ 15% แล้วก็ป่านันทนาการหรือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวในเมืองเนี่ยอีก 5% เราจะแสดงให้ทั่วโลกได้เห็นนะครับว่าปัญหาเรื่อง climate change ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะสามารถแก้ไขได้นะครับด้วยการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวในแต่ละประเทศ รวมไปถึงการที่ในอนาคตอันใกล้ เราจะ shift จากเรียกว่าระบบ black gold นะครับหรือว่าการใช้น้ำมัน fossil fuel นะไปสู่ green gold หรือว่า carbon credit
ครับ
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ หรือในทั่วทุกๆเขตเศรษฐกิจที่มีต้นไม้นะครับจะสามารถนำเอาคาร์บอนเครดิตนั้นเนี่ยมาเป็นต้นทุนของเศรษฐกิจได้เช่นกัน
เป็นโอกาสให้กับเราด้วย
เป็นโอกาสอย่างมหาศาลที่ประเทศไทยของเราต้องเรียกว่าประเทศไทยของเราเป็นหนึ่งในผู้นำเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
climate change นะครับไม่ใช่เฉพาะในเขตอาเซียนของพวกเรานะครับแต่ถ้าเทียบถึงในโลกนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลได้เดินหน้าไปอย่างไกลมากหลายหลายมิติ ดังนั้นการประชุม MMRF ครั้งที่ 5 ที่เราเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เนี่ยเราจะแสดงให้เห็นแล้วก็จะขอเอาองค์ความรู้จากเพื่อนๆนะครับในเขตเศรษฐกิจต่างๆ มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็มั่นใจว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายในที่สุด
หลายท่านจะบอกว่าเห็นการประชุมครั้งนี้มันดูไกลตัวไกลตัวท่านอยากจะสื่อสารให้คนที่รู้ว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวยังไงครับ
จริงๆไม่ได้ไกลเลยครับ นอกจากไม่ไกลแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ติดตัวด้วย เพราะว่าการที่เราจะมีการแลกเปลี่ยนกันเรื่องป่าไม้นะครับ มันจะกระทบกับ 1 เศรษฐกิจชุมชน การที่เราจะใช้ป่ามาเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจให้กับเรา 2 จะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่อง climate change climate change ในวันนี้ประเทศไทยของเราโดนเต็มๆภัยแล้งน้ำท่วมหรือในบางประเทศที่เกาหลีใต้นะครับกรุงโซลก็โดนฝนถล่มลงมาจนน้ำท่วมมหาศาล ประเทศไทยของเรานะครับได้มีผลสำรวจออกมาแล้วว่าเราเป็นหนึ่งใน 10 ประเทศแรกของโลกใบนี้ ที่จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ
ครับผมฟังท่านรัฐมนตรีบอกแล้วสิ่งนี้เกี่ยวกับเราแน่ๆเราเริ่มสนใจแล้วอยากติดตาม MMRF สามารถติดตามได้ช่องทางใดบ้างครับท่าน
ครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่สนใจเกี่ยวกับการประชุม MMRF ครั้งที่ 5 ที่เราจะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับเชิญติดตามรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเว็บไซต์ของกรมป่าไม้ หรือแม้แต่ช่อง NBT ซึ่งเมื่อก่อนเรารู้จักกันในนามของช่อง 11 นะครับการประชุมทั้งหลายจะมีการถ่ายทอดจะมีการไลฟ์นะครับแต่ว่าบางส่วนที่ เป็นเรียกว่ามีความอ่อนไหวหรือเปราะบางก็อาจจะยังไม่ได้ไลฟ์นะครับแต่ว่าผลการประชุมนะครับหรือว่า statement ที่จะออกมานั้น เราจะมีการเผยแพร่ต่อสาธารณชนอย่างแน่นอนนะครับ
ครับท่านครับครั้งนี้เราเป็นประธานนะครับเราเป็นเจ้าภาพกันด้วยนะครับผมเชื่อว่าคงไม่ใช่แค่ภาครัฐภาคประชาชนเองก็มีส่วนร่วมท่านอยากจะฝากอะไรถึงภาคประชาชนที่รับชมการพูดคุยของเราอยู่ในเวลานี้ครับ
ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติส่งผลดีกับพี่น้องประชาชนแน่นอน ในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับการประชุมในครั้งนี้เราจะประชุมกันที่จังหวัดเชียงใหม่ แน่นอนจะมีผู้นำมีผู้นำระดับใหญ่นะครับหรือเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสมาอาจจะเกิดความไม่สะดวกกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่บ้างนะครับตัวผมเองในฐานะตัวแทนรัฐบาลที่จะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ต้องกราบขออภัยนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าหากว่าเกิดความไม่สะดวกในการเดินทางแต่ผมมั่นใจครับว่าผลการประชุม MMRF ครั้งที่ 5 จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศไทยในการทำให้คนทั้งโลกนี้ได้เห็นความตั้งใจของพี่น้องประชาชนคนไทยว่าเรานะครับมีความตั้งใจเรื่องป่าไม้อยากจะให้มีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆเขตเศรษฐกิจครับ
ผมว่าฟังจากที่คุยกับท่านแล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องร่วมกัน การประชุมครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรามีโลกแค่ใบเดียว เราไม่มีโลกสำรอง เพราะฉะนั้นเราเดินหน้าไปด้วยกันด้วยการใช้จุดนี้เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายในการเดินหน้าไปพร้อมกัน วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่มาพูดคุยกันด้วยขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับ